โอ้คุณพ่อบ้านต่อสายยางให้แน่อีกหน่อยเดียวมันบ่ถึง เนี่ยอีกหน่อยเดียวเนี่ย นี่จ้ามื้อนี้แพนพาอันมาเบิ่งคุณพ่อบ้านต่อสายยางให้ นี่ต่อสายยางด้วยขวดพลาสติก นี่
อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็มี
กรรไกร มีคัตเตอร์ก็ได้นะ กับขวดพลาสติก <coughs> ปกติแล้วเขาถ้าเขาจะต่อสายยางน่ะ เขาก็เอาท่อเศษท่อ อะไรก็ได้นะมาเสียบเศษท่อ4 หุนหรือว่าสายถ้าสายยาง6 หุนก็เอาเศษท่อ6 หุนมาเสียบแล้วก็ลนไฟเสียบเข้าไปแต่อันนี้ มันไม่มีเศษท่อ ถ้าจะวิ่งไปซื้อ ท่อมาเป็นเส้น4 เมตรเราจะใช้แค่เนี่ยเราจะใช้แค่คืบเดียวเนี่ยเพื่อที่จะต่อสายยางมันไปไม่ถึง ภาชนะที่เราจะดูดใส่ แต่เราจะใช้แค่เนี่ย วันนี้เราเลย มี idea ที่จะใช้ ขวดพลาสติกแทน นะ ขั้นตอนแรกก็ เราจะใช้แค่ส่วนที่มันเรียบๆนะจากนี้ถึงนี่ ถ้าเป็นขวดเป๊ปซี่จะดีเพราะมันไม่มีรอยยัด มันเรียบ ทุกบ้านต้องมี ขวดพลาสติกเป็นไปไม่ได้ว่าบ้านไหนจะไม่มีขวด มันต้องมีจนได้
ขวดน้ำเปล่าก็ได้ ขวดน้ำอัดลมก็ได้
พอเราตัดได้อะไรลักษณะนี้เนาะ อันนี้มันก็เปื้อนนิดนึง แล้วเราก็ม้วน ม้วนให้มันเป็นเหมือนท่อน่ะ ม้วนเล็กๆก็ได้นะเดี๋ยวเวลาเราเสียบเข้าไปในสายยางแล้วมันก็คืนตัวของมันเอง ว่าสายยางผมนี่มันเล็กมาก4 หุน มันจะเสียบค่อนข้างยาก
สายยางนี่เราซื้อมาเฮ็ดหยัง
ซื้อมาล่างรถไง
อ๋อ
ตั้งแต่ หลายปีแล้วมันก็โดนตัดแบ่งไปทำอันนั้นทำอันนี้มันก็เลยสั้นลงสั้นลงเป็น เศษ ต้นม่อนแม่น เราจะต่อ นี่
เรียบร้อย
นี่
นานไหลแล้วฮอดบ่บัดนี้เอ้า
นั่นถึงแล้ว
ถึงแล้วน้ำนี่เขาดูดน้ำฝนมาอันทิ้งไว้เอาไว้ให้ไก่กิน นี่เห็นบ่ เสร็จแล้วจ้า ถ้า ผู้ใดคิดว่าคลิปแพนมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปให้แพนนำเด้อจ้า นี่ พอดีเลย